Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่ม 2 บทที่ 4 โอ้ เราออกนอกประเด็นกันไปมาก เริ่มคุยกันเรื่องเวลาแต่ดันมาจบตรงศาสนา ใช่ คุยกับพระเจ้าก็อย่างนี้ ยากที่จะจำกัดขอบเขตการสนทนา ผมขอสรุปประเด็นของท่านในบทที่ 3 สักนิดนะครับ ไม่มีเวลาอื่นนอกจากเวลานี้ ไม่มีห้วงขณะใดเว้นแต่ห้วงยามนี้ เวลาไม่ใช่สิ่งต่อเนื่อง แต่เป็นหน่วยสัมพัทธภาพที่ดำรงอยู่ในแนวตั้ง บน ล่าง ซึ่งห้วงขณะหรือเหตุการณ์ต่างๆจะซ้อนกันเป็นชั้นๆ โดยปรากฏและเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เราเดินทางไปยังโลกความจริงต่างๆตลอดเวลาในภพแห่งเวลา ไร้กาลเวลาและทุกเวลา โดยปกติมักเกิดขึ้นช่วงที่เราฝัน เดจาวู คือวิธีหนึ่งที่เรารับรู้ประสบการณ์นี้ ไม่มีช่วงเวลาใดที่เราไม่ได้ดำรงอยู่ และจะไม่มีช่วงเวลานี้ด้วย แนวคิดว่าด้วยอายุของดวงวิญญาณจะพิจารณาจากระดับการตื่นรู้ ไม่ใช่ดูจากระยะเวลา ไม่มีสิ่งชั่วร้ายหรือมาร เราต่างสมบูรณ์แบบอย่างที่เราเป็น สิ่งผิดคือแนวคิดที่สร้างขึ้นจากจิตใจ โดยขึ้นกับประสบการณ์ที่สัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ เรากำลังสร้างกฎขึ้นมาตลอดเส้นทางที่เดินไป และเปลี่ยนให้สอดคล้องกับความจริงในปัจจุบัน และนั่นก็ไม่เห็นเป็นไร มันควรเป็นวงเล็บเปิดและต้องเป็นวงเล็บปิด อย่างนั้นถ้าจะให้เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒน์ตัวเอง ฮิตเลอร์ได้ขึ้นสวรรค์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นเจตจำนงของพระเจ้า ทุกสิ่ง และไม่ใช่แค่เรื่องเฮอริเคน ทอร์นาโด หรือแผ่นดินไหว แต่ยังรวมถึงเรื่องฮิตเลอร์ เคล็ดลับความเข้าใจอยู่ที่การรู้ถึงจุดมุ่งหมาย เบื้องหลังทุกเหตุการณ์ ไม่มีการลงทัณฑ์หลังความตาย วิบากหรือผลสืบเนื่องต่างๆจะมีเฉพาะกับประสบการณ์ในโลกสัมผัส ไม่มีในโลกปรมัตถ์ หลักศาสนศาสตร์ของมนุษย์คือความพยายามอันวิปลาสที่จะอธิบายพระเจ้าจอมวิปลาสผู้ไม่มีอยู่จริง วิธีเดียวที่หลักคิดแบบศาสนาจะฟังดูสมเหตุสมผลก็คือ เราต้องยอมรับพระเจ้าที่ไม่มีเหตุผล ทั้งหมดนี้เป็นไงบ้างครับ เยี่ยม ครบถ้วนกระบวนความ เธอเข้าใจแล้ว ทีนี้จะใช้ชีวิตตามนั้นไหม ดีครับ เพราะตอนนี้ผมมีคำถามเป็นล้าน อย่างข้อความที่ 10 และ 11 อยากขอความกระจ่างเพิ่มเติมว่าทำไมฮิตเลอร์ถึงได้ขึ้นสวรรค์ วงเล็บเปิด ผมรู้ว่าท่านพยายามอธิบายแล้วแต่ผมยังอยากฟังเพิ่มอีก วงเล็บปิด และอะไรคือจุดมุ่งหมายเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วจุดมุ่งหมายที่มากกว่านั้นในเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับฮิตเลอร์และทรราชคนอื่นๆยังไง เอาเรื่องจุดมุ่งหมายก่อน ทุกเหตุการณ์และประสบการณ์มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างโอกาส สภาวะหรือประสบการณ์ต่างๆคือโอกาสไม่มากหรือน้อยไปกว่านั้น เป็นเรื่องผิดพลาดมากถ้าจะตัดสินเรื่องราวเหล่านั้นว่าเป็นผลงานของปีศาจ การลงทัณฑ์จากพระเจ้า สวรรค์ให้รางวัล หรืออะไรทำนองนี้ เพราะแท้จริงมันเป็นเพียงเหตุการณ์และประสบการณ์ เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ทว่าเราคิดถึงมันในลักษณะไหน ปฏิบัติต่อมันอย่างไร หรือเราเป็นอย่างไรในการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ตรงนี้ต่างหากที่กำหนดว่ามันจะมีความหมายใด เหตุการณ์หรือประสบการณ์ต่างๆ คือโอกาสที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ชีวิตเธอ สร้างขึ้นจากตัวเธอเองทั้งในเชิงปัจเจกและรวมหมู่ ผ่านจิตสำนึก จิตสำนึกก่อให้เกิดประสบการณ์ เธอกำลังพยายามยกระดับจิตตัวเอง และได้ดึงดูดโอกาสเหล่านี้เข้าหาตัว เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างและมีประสบการณ์ถึงตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือรูปธรรมแห่งจิตสำนึกขั้นสูงกว่าที่แสดงออกมาตอนนี้ เพราะเป็นเจตจำนงของฉันว่าเธอควรได้รู้และได้รับประสบการณ์ว่าเธอคือใคร ฉันจึงยอมให้เธอชักนำเหตุการณ์หรือประสบการณ์ใดก็ตามที่เธอจะเลือกสร้าง เข้าสู่ชีวิตตัวเอง ผู้เล่นรายอื่นในเกมแห่งเอกภพได้เข้าร่วมกับเธอเป็นระยะ ไม่ว่าผู้พบปะชั่วยาม ผู้ร่วมงานผิวเผิน เพื่อนร่วมกลุ่มชั่วคราว ผู้มีสัมพันธ์ระยะยาว ครอบครัวและเครือญาติ ผู้เป็นที่รักหรือผู้ร่วมทางชีวิต เธอเป็นผู้ดึงดูดดวงวิญญาณเหล่านี้เข้าสู่ชีวิต พวกเขาก็ดึงดูดเธอเข้าสู่ชีวิตตนด้วยเช่นกัน นี่คือประสบการณ์ร่วมสร้างซึ่งแสดงถึงการเลือกและความปรารถนาของทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครเข้าสู่ชีวิตเธอโดยบังเอิญ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความบังเอิญ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแบบส่งเดช ชีวิตหาใช่ผลพวงจากความบังเอิญ เหตุการณ์ก็ไม่ต่างจากผู้คน ตรงที่มันถูกดึงดูดเข้าสู่ชีวิตเธอ โดยตัวเธอ เพื่อรับใช้จุดมุ่งหมายของเธอเอง ส่วนประสบการณ์และพัฒนาการในระดับสังคมเป็นผลจากจิตสำนึกร่วมหรือจิตสำนึกกลุ่ม สิ่งเหล่านั้นถูกดึงดูดเข้าสู่กลุ่มของเธอ เพราะการเลือกและความปรารถนาของกลุ่ม ที่บอกว่ากลุ่มของเธอหมายความว่ายังไงครับ จิตสำนึกกลุ่มเป็นเรื่องที่ยังไม่เป็นที่เข้าใจมากนัก ทว่ามันมีพลังสูงมากและหลายคราวหากไม่ระวังให้ดี จะครอบงำเหนือจิตสำนึกของปัจเจก ฉะนั้นเธอต้องพยายามสร้างจิตสำนึกกลุ่มในทุกที่ที่เธอไป วงเล็บเปิด และในทุกสิ่งที่เธอทำ วงเล็บปิด ไว้เสมอ ถ้าอยากให้ประสบการณ์ของสังคมโลกเป็นไปอย่างปรองดอง หากเธออยู่ในกลุ่มที่มีจิตสำนึกไม่สอดคล้องกับตัวเธอ และตอนนี้ยังไม่อาจเปลี่ยนจิตสำนึกกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะฉลาดกว่า ถ้าออกมาจากกลุ่มนั้นเสีย มิเช่นนั้นกลุ่มจะนำเธอ แล้วเธอก็ต้องเดินตามกลุ่มแทนที่จะไปยังที่ที่ตัวเองต้องการ แต่ถ้าไม่พบกลุ่มที่จิตสำนึกเข้ากันได้กับเธอ ก็ให้สร้างกลุ่มขึ้นมา แล้วเธอจะดึงดูดผู้ที่มีจิตสำนึกแบบเดียวกันเข้ามาเอง ถ้าอยากให้โลกใบนี้เปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญและมั่นคงถาวร เหล่าปัจเจกและกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยจะต้องสร้างผลสะเทือนต่อกลุ่มใหญ่ และส่งผลไปยังกลุ่มใหญ่ที่สุดในบั้นปลาย ซึ่งก็คือมนุษยชาติทั้งมวล โลกของเธอ วงเล็บเปิด และสภาพอย่างที่เห็น วงเล็บปิด คือกระจกสะท้อนจิตสำนึกร่วมของมนุษย์บนโลก ถ้ามองไปรอบๆตัว เธอคงเห็นแล้วใช่ไหม ว่ายังมีงานที่ต้องทำอีกมาก เว้นแต่เธอจะพอใจกับโลกที่เป็นอยู่นี้ ที่น่าประหลาดคือ คนส่วนใหญ่พอใจกับโลกแบบนี้ นี่คือเหตุผล ที่โลกยังไม่เปลี่ยนไปไหน คนส่วนใหญ่พอใจกับโลกที่ให้ค่ากับความต่างมากกว่าความคล้าย โลกที่แก้ปัญหาความไม่เห็นพ้องด้วยการต่อสู้และสงคราม คนส่วนใหญ่พอใจกับโลกที่ผู้เข้มแข็งเท่านั้นถึงจะอยู่รอด โลกที่อำนาจคือธรรม โลกที่การแข่งขันถือเป็นสิ่งจำเป็น และการชนะหมายถึงสิ่งที่ดีที่สุด หากเผอิญว่าระบบเยี่ยงนั้นได้สร้างผู้แพ้ขึ้นมา ก็ช่างหัวมันปะไร ตราบที่เธอยังไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นด้วย คนส่วนใหญ่ต่างพอใจ แม้โลกใบนั้นทำให้ผู้คนต้องโดนเข่นฆ่า เมื่อถูกตัดสินว่าผิด ต้องอดอยาก และไร้ที่พักพิงเมื่อเป็นผู้แพ้ ต้องถูกกดขี่และขูดรีดเมื่อไม่ได้เป็นผู้เข้มแข็ง คนส่วนใหญ่นิยามคำว่าผิดให้หมายถึงสิ่งที่ซึ่งต่างไปจากตน ไม่มีความอดกลั้น โดยเฉพาะกับความต่างทางศาสนา รวมถึงความต่างทางสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม การขูดรีดชนชั้นล่างถือเป็นเรื่องชอบธรรม ด้วยคำประกาศอย่างภาคภูมิของชนชั้นบนว่า ปัจจุบันชีวิตของเหยื่อเหล่านี้ดีขึ้นแค่ไหนเมื่อเทียบกับสมัยก่อนโดนขูดรีด วิธีคิดแบบนี้ทำให้ชนชั้นบนละเลยประเด็นที่ว่า มนุษย์ทุกคนควรได้รับการปฏิบัติอย่างไร ถ้าเราเป็นธรรมกับเขาจริงๆ แทนที่จะเพียงให้ความเป็นอยู่ของคนเหล่านั้นดีขึ้นอย่างเสียไม่ได้ แล้วตักตวงกำไรอย่างน่าชังในการแลกเปลี่ยน คนส่วนใหญ่พากันหัวเราะงอหงาย เมื่อมีใครสักคนแนะถึงระบบสังคมแบบที่ต่างไปจากปัจจุบัน และพากันร้องบอกว่า พฤติกรรมเช่นการแข่งขัน การเข่นฆ่า และผู้ชนะย่อมได้ไปคือสิ่งที่ทำให้อารยธรรมของพวกตนยิ่งใหญ่ คนส่วนใหญ่ถึงขั้นคิดว่า ไม่มีหนทางอื่นอีกแล้ว คิดว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต้องแสดงออกแบบนี้ และการเปลี่ยนแนวพฤติกรรมใหม่จะฆ่าจิตวิญญาณภายในซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนมนุษย์สู่ความสำเร็จ วงเล็บเปิด ไม่มีใครถามเลยว่าสำเร็จที่แลกมาด้วยอะไร วงเล็บปิด ยากที่ผู้ตื่นรู้คนใดจะเข้าใจคือ คนบนโลกส่วนใหญ่เชื่อในปรัชญาการใช้ชีวิตแบบนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ดูดายต่อมวลชนผู้ทุกข์ยาก การกดขี่ชนกลุ่มน้อย ความขื่นแค้นของชนชั้นล่าง หรือความจำเป็นต่อการอยู่รอดของใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเองและครอบครัว คนส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นว่าตัวเองกำลังทำลายโลกใบนี้อยู่ วงเล็บเปิด โลกที่ให้ชีวิตแก่พวกเขา วงเล็บปิด เพราะมุ่งแต่หาทางยกระดับคุณภาพชีวิต ที่น่าทึ่งคือ คนเหล่านี้ไม่ได้มองการไกลพอจะสังเกตว่า ประโยชน์เฉพาะหน้าอาจก่อความสูญเสียระยะยาว ซึ่งผลมักออกมาในรูปนั้น และต่อไปก็จะเป็นแบบนั้นด้วย คนส่วนใหญ่รู้สึกถูกคุกคามจากเรื่องจิตสำนึกกลุ่ม จากแนวคิดเรื่องประโยชน์ส่วนรวม จากข้อคิดเห็นเกี่ยวกับโลกที่เป็นหนึ่ง ไม่แบ่งแยก หรือจากพระเจ้าผู้เป็นเอกภาพกับสรรพสิ่ง แทนที่จะแยกจากกัน เพราะกลัวทุกสิ่งที่จะนำไปสู่การรวมเป็นหนึ่ง แต่เชิดชูสิ่งที่แสดงถึงการแยกจากกัน สุดท้ายถึงจะมีการแบ่งแยกไม่ปรองดองและบาดหมาง ทว่าดูเหมือนเธอไม่สามารถแม้แต่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเอง ฉะนั้นจึงคงพฤติกรรมแบบเดิมต่อไป พร้อมผลลัพธ์เดิมๆ การไม่สามารถมีประสบการณ์ถึงความทุกข์ยากของผู้อื่นว่าเป็นของตนนี้เอง ทำให้ทุกข์นั้นยังคงอยู่ต่อไป การแบ่งแยกก่อให้เกิดความดูดายและความรู้สึกเหนือกว่า แบบจอมปลอม ความเป็นหนึ่งจะบ่มเพาะความกรุณาและความเท่าเทียมที่แท้ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกของเธอ วงเล็บเปิด เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอมา 3,000 ปีแล้ว วงเล็บปิด คือภาพสะท้อนจิตสำนึกร่วมของกลุ่มพวกเธอ ทั้งเป็นทั้งกลุ่มบนโลก จิตสำนึกระดับนั้นอาจอธิบายได้ว่า ยังไม่โต ใช่ แต่ดูเหมือนเราจะหลุดจากประเด็นคำถามตอนต้นนะครับ ไม่เชิง เธอถามเรื่องฮิตเลอร์ขึ้นมา ปรากฏการณ์ฮิตเลอร์เกิดขึ้นจากจิตสำนึกร่วมหรือจิตสำนึกกลุ่ม คนมากมายอยากชี้ว่าฮิตเลอร์ได้ครอบงำกลุ่ม วงเล็บเปิดในกรณีนี้คือเพื่อนร่วมชาติ วงเล็บปิด ด้วยเล่ห์กลและวาทศิลป์ แต่นั่นคือการโยนข้อกล่าวหาทั้งหมดไปให้ฮิตเลอร์รับผิดชอบแบบง่ายๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนหมู่มากอยากให้เป็น แต่ต้องเข้าใจว่าตัวฮิตเลอร์คนเดียวทำอะไรไม่ได้เลยถ้าคนเป็นล้านไม่ร่วมมือ สนับสนุนและสมัครใจตาม กลุ่มย่อยที่เรียกตัวเองว่าชาวเยอรมันต้องรับภาระความรับผิดชอบก้อนโตต่อเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วย และในระดับหนึ่ง คนกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่ามนุษยชาติมีส่วนต้องรับผิดชอบไม่ต่างกัน แม้ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรก็ตาม เพราะไม่ยินดียินร้ายและเมินเฉยต่อเคราะห์กรรมที่เกิดในเยอรมนี จนเหตุการณ์บานปลายถึงขั้นที่แม้แต่พวกชอบปลีกตัว ไม่เอาใครยังเบือนหน้าหนีไม่ได้อีกต่อไป เห็นแล้วใช่ไหมว่าจิตสำนึกร่วม เช่นนี้เป็นเหมือนผืนดินชั้นดีที่เอื้อให้กระบวนการนาซีเติบโตขึ้นได้ เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าใจบทเรียนตรงนี้ จิตสำนึกของกลุ่มชนที่พร่ำแต่การแบ่งแยกและความเหนือกว่าทางชาติพันธุ์ ทำให้ความกรุณาขาดหายในวงกว้าง เมื่อขาดความกรุณา สำนึกผิดชอบชั่วดีจึงขาดหายไปด้วยอย่างเลี่ยงไม่พ้น แนวคิดร่วมหมู่ ที่อยู่ในลัทธิชาตินิยมอันคับแคบนั้น ไม่ได้อนาทรร้อนหนาวต่อชะตากรรมของผู้อื่น ทว่าแต่ให้ผู้อื่นคอยรับผิดชอบต่อสภาพการของตัวเธอ ฉะนั้นจึงสร้างความชอบธรรมแก่การล้างแค้น การแก้ไขและสงคราม ค่ายกักกันเอาวิทคือวิธีแบบนาซีที่จะแก้ปัญหายิว วงเล็บเปิด คือความพยายามที่จะแก้ไขให้ถูกต้อง วงเล็บปิดนั่นเอง ความน่ากลัวของปรากฏการณ์ฮิตเลอร์ไม่ได้อยู่ที่เขาก่อกรรมทำเข็ญต่อมวลมนุษย์ แต่อยู่ที่เพื่อนมนุษย์ยอมให้ฮิตเลอร์ทำอย่างนั้น ความน่าประหลาดมิใช่เพียงคนอย่างฮิตเลอร์ได้ปรากฏขึ้น แต่ยังเพราะคนมากมายเอาด้วยกับฮิตเลอร์ ความน่าละอายไม่ใช่เพียงฮิตเลอร์ฆ่าชาวยิวไปนับล้าน แต่ยังเพราะชาวยิวต้องถูกฆ่าเป็นล้าน ถึงจะคิดหาวิธีหยุดฮิตเลอร์ จุดมุ่งหมายของปรากฏการณ์ฮิตเลอร์ก็คือ ให้มนุษยชาติได้เห็นโฉมหน้าตัวเอง มีครูผู้ล้ำเลิศปรากฏขึ้นตลอดช่วงประวัติศาสตร์ แต่ละคนต่างมอบโอกาสพิเศษ เพื่อให้เธอจดจำตัวตนที่แท้จริง ครูเหล่านี้แสดงให้เธอเห็นถึงศักยภาพสูงสุด และต่ำสุดที่มนุษย์จะเป็นได้ พวกเขาสำแดงตัวอย่างแจ้งชัดและตราตรึงว่า การเป็นมนุษย์มีความหมายอย่างไรได้บ้าง ว่าประสบการณ์ของเราไปได้ไกลเพียงใด ว่าพวกเธอมากมายสามารถและจะไปไหนได้บ้าง ด้วยจิตสำนึกของเธอ เรื่องหนึ่งที่เธอพึงจดจำคือ จิตสำนึกคือทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นตัวสร้างประสบการณ์ จิตสำนึกกลุ่มนั้นมีพลัง สามารถก่อผลงดงามเกินบรรยาย หรือหยาบช้าเกินอธิบาย ทางเลือกขึ้นอยู่กับเธอเสมอ ถ้าไม่พอใจกับจิตสำนึกของกลุ่มที่เธออยู่ จงหาทางเปลี่ยน วิธีที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนจิตสำนึกผู้อื่นคือ ตัวเธอแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่าง ถ้าตัวอย่างจากเธอยังไม่พอ ก็ให้สร้างกลุ่มของตัวเองขึ้น โดยมีเธอเป็นต้นกำเนิดของจิตสำนึกแบบที่เธออยากให้คนอื่นมีประสบการณ์ พวกเขาจะได้รับประสบการณ์นั้นถ้าเธอเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่เธอ อยากให้โลกเปลี่ยนใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นจงเปลี่ยนสิ่งต่างๆในโลกของเธอเอง ฮิตเลอร์ได้มอบโอกาสทองเพื่อให้เธอทำอย่างนั้น ปรากฏการณ์ฮิตเลอร์ วงเล็บเปิด เช่นเดียวกับปรากฏการณ์หรือประสบการณ์พระคริสต์ วงเล็บปิด นั้นลึกซึ้งถึงความหมายและความจริงเกี่ยวกับตัวเธอ ที่ได้รับการเปิดเผยต่อเธอ ทว่าการตระหนักรู้นั้น วงเล็บเปิด ไม่ว่ากรณีของฮิตเลอร์หรือพระพุทธเจ้า เจงกิสข่านหรือพระกฤษณะ อันติลลา หรือพระเยซู จะคงอยู่ตราบเท่าที่ความทรงจำของพวกเธอจะตรึงไว้ นี่คือเหตุผลที่ชาวยิวสร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้แก่เหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และขอให้เธออย่าลืมเหตุการณ์นี้ เพราะเธอทุกคนต่างมีความเป็นฮิตเลอร์อยู่ในตัว ขึ้นกับว่าจะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง พร่าผลาญชีวิตผู้คนก็คือพร่าผลาญชีวิตผู้คน ไม่ว่าจะที่เอาวิทซ์หรือวูนเดดนี สรุปว่าฮิตเลอร์ถูกส่งมาเพื่อให้บทเรียนกับพวกเราถึงความน่าสะพรึงที่มนุษย์สามารถทำได้ และให้บทเรียนว่ามนุษย์สามารถจมลึกลงไปได้ต่ำเตี้ยเพียงใดอย่างนั้นใช่ไหมครับ ฮิตเลอร์ไม่ได้ถูกส่งมาให้เธอ แต่เกิดมาจากพวกเธอเอง เขาเติบใหญ่ขึ้นมาเพราะจิตสำนึกร่วม และจะไม่มีที่ยืนหากปราศจากจิตสำนึกนั้นรองรับ นี่คือบทเรียน จิตสำนึกที่แบ่งแยก แบ่งเขาแบ่งเรา พวกฉันดีกว่าพวกเธอ วงเล็บเปิด จิตสำนึกแบบเรากับมัน หรือพวกเรากับพวกมัน วงเล็บปิด นี่เองที่สร้างปรากฏการณ์ฮิตเลอร์ขึ้นมา จิตสำนึกแห่งภราดรภาพ เอกภาพ ความเป็นหนึ่ง จิตสำนึกแบบของเรา แทนที่จะเป็นของแกหรือของฉัน นั่นเองที่สร้างประสบการณ์พระคริสต์ เมื่อความเจ็บปวดเป็นของเราไม่ใช่เพียงของมัน เมื่อความเบิกบานเป็นของเราไม่ใช่เพียงของฉัน เมื่อประสบการณ์ทั้งชีวิตล้วนเป็นเรื่องของเรา เมื่อนั้นจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ครบถ้วนในท้ายที่สุด แล้วทำไมฮิตเลอร์ถึงได้ขึ้นสวรรค์ เพราะฮิตเลอร์ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาเพียงทำในสิ่งที่ทำ ย้ำอีกครั้ง ว่าคนนับล้านต่างคิดว่าฮิตเลอร์ทำถูกมาหลายปี แล้วจะให้เขาคิดเป็นอื่นได้อย่างไร ถ้าเธอโยนแนวคิดบ้าๆออกมาแล้วคน10 ล้านพากันเห็นด้วยกับเธอ เธอคงไม่คิดว่าตัวเองบ้าหรอกนะ โลกได้ตัดสินใจ วงเล็บเปิด ในที่สุด วงเล็บปิด ว่าฮิตเลอร์ทำผิด พูดอีกอย่างคือ ประชาคมโลกได้ประเมินตัวเองและตัวตนที่เลือกจะเป็นใหม่ในความสัมพันธ์ที่มีต่อปรากฏการณ์ฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์เป็นผู้สร้างมาตรฐานขึ้น เขาเป็นผู้วางกฎเกณฑ์และเส้นแบ่งให้เราได้วัดและจำกัดแนวคิดที่มีต่อตัวเอง เยซูก็ทำแบบเดียวกันนี้ เพียงแต่อยู่คนละขั้ว ยังมีพระคริสต์และฮิตเลอร์รายอื่นๆอีก และก็จะมีต่อไป ฉะนั้นจงจับตาให้ดี เพราะผู้มีจิตสำนึกทั้งสูงและต่ำได้เดินอยู่ร่วมท่ามกลางพวกเธอ ไม่ต่างจากที่เธอก็เดินอยู่ท่ามกลางคนเหล่านั้น จิตสำนึกแบบไหนที่เธอเลือกจะนำติดตัวไปด้วย ผมยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าฮิตเลอร์ขึ้นสวรรค์ได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงที่เขาได้รับรางวัลจากสิ่งที่ทำลงไป อย่างแรก โปรดเข้าใจว่าความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นไม่ใช่สิ่งน่าประหวั่น แต่คือความเบิกบานไม่ใช่การปิดลง ทว่าคือการเปิดออก ห้วงยามสุขล้นที่สุดในชีวิตเธอ คือห้วงที่มันจบสิ้นลง เพราะจบสิ้นนั้นหาใช่สิ้นสุด ทว่าจะดำเนินสืบไปอย่างแสนบรรเจิด อาบด้วยสันติสุข ปัญญาและความเบิกบาน จนยากอธิบายและเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะเข้าใจ ฉะนั้นอย่างแรกที่เธอต้องเข้าใจ วงเล็บเปิด ซึ่งฉันอธิบายไปแล้ว วงเล็บปิด ก็คือ ฮิตเลอร์ไม่ได้ทำร้ายใครในแง่หนึ่งเขาไม่ได้ก่อความทุกข์ให้ใครด้วยซ้ำ แต่ทำให้มันจบลงต่างหาก พระพุทธเจ้านั้นเองที่กล่าวว่าชีวิตเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าพูดถูก แต่ถึงผมจะยอมรับที่ท่านพูดมา แต่จริงๆแล้วฮิตเลอร์ไม่ได้รู้สักหน่อยว่าตัวเองกำลังทำดี เขาคิดว่าตนกำลังทำไม่ดีอยู่นะครับ ไม่ใช่ ฮิตเลอร์ไม่ได้คิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรที่ไม่ดี แต่คิดว่ากำลังช่วยเพื่อนร่วมชาติ นี่เองที่เธอไม่เข้าใจ ไม่มีใครทำอะไรผิดเมื่อดูจากกรอบการมองโลกของเขา ถ้าเธอคิดว่าฮิตเลอร์ทำสิ่งต่างๆลงไปด้วยความบ้าใบ้ไร้สติ โดยที่ตลอดเวลาก็รู้ว่าตัวเองกำลังบ้า แสดงว่าเธอไม่ได้เข้าใจความซับซ้อนของประสบการณ์มนุษย์ใดๆเลย ฮิตเลอร์คิดว่าตัวเองกำลังทำสิ่งดีแก่พี่น้องร่วมชาติ และพี่น้องร่วมชาติก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน นั่นแหละคือความบ้าของเรื่องนี้ บ้าเพราะคนส่วนมากของประเทศเห็นพ้องกับฮิตเลอร์ เธอประกาศว่าฮิตเลอร์ทำผิดซึ่งก็ดีแล้ว ด้วยมาตรฐานนี้เธอจึงได้นิยามตัวเอง ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ดีแล้ว แต่โปรดอย่าประณามฮิตเลอร์ที่แสดงให้เธอเห็น ไม่ใครก็ใคร ต้องเป็นคนทำอยู่ดี เธอไม่มีทางรู้หนาวถ้าไม่มีร้อน ไม่รู้สูงถ้าไม่มีต่ำ ไม่รู้ซ้ายหากไร้ขวา จงอย่าประณามสิ่งหนึ่งแล้วหันไปชื่นชมอีกสิ่ง เพราะทำอย่างนั้นถือว่าพลาดที่จะเข้าใจ ผู้คนต่างประณามอดัมกับอีฟมานับร้อยนับพันปี ทั้งคู่ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำบาปกำเนิด แต่ฉันจะบอกว่า แท้จริงมันคือพรกำเนิด เพราะถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้ วงเล็บเปิดเกิดความรู้ดีรู้ชั่ว วงเล็บปิด เธอจะไม่มีวันรู้ด้วยซ้ำว่ามีความเป็นไปได้สองขั้วที่ดำรงอยู่ จริงๆแล้วก่อนเหตุการณ์ที่เรียกกันว่า การถูกขับจากสวนแห่งชีวิตนิรันดร์ของสองขั้วนี้หาได้มีอยู่ไม่ ไม่มีมารหรือความชั่ว ทุกคนและทุกสิ่งอยู่ในภาวะสมบูรณ์คงตัว ถือเป็นสวรรค์จริงๆเลย แต่เธอไม่รู้หรอกว่านั่นคือสวรรค์ วงเล็บเปิด และไม่อาจมีประสบการณ์ถึงภาวะบริบูรณ์นั้นได้ วงเล็บปิด เพราะไม่รู้อย่างอื่นอีกนอกจากสวรรค์ แล้วทีนี้เธอจะประณามอดัมกับอีฟหรือจะขอบคุณ แล้วฉันควรทำอย่างไรกับฮิตเลอร์ดี อยากบอกว่า ความรักและกรุณา ปัญญาและการให้อภัย รวมถึงเจตนารมณ์และจุดมุ่งหมายของพระเจ้านั้น มากมายพอจะโอบรับอาชญากรและอาชญากรรมต่ำช้าที่สุดไว้ เธออาจไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเธอเพิ่งได้เรียนรู้ สิ่งที่เธอมาอยู่ตรงนี้เพื่อจะค้นพบ